สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ก็คึกคืนกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาทองคำโลกนะครับ ก็เป็นไปตามข่าวนะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือปะทุเดือดนะครับสหรัฐเปิดประเดิมนะครับ ยิงถล่มฐานทัพอากาศ ของรัฐบาลซีเรียด้วยจรวดโทมาฮอคนะครับ ก็รู้สึกว่าจะยิงไป หกสิบ ลูกเลยนะครับ โทษฐานนะครับใช้ระเบิดที่ซีเรียเนี่ยใช้ระเบิดเคมีนะครับทำให้เกิดผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบ รายนะครับ ก็มีข่าวทวีตอยู่ในทวิตเตอร์นะครับของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีคนไปคอมเมนต์นะครับเป็นพวกชาวต่างชาตินะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับ ว่าทรัมป์เนี่ยทำโดยไม่ รอนะครับคำอนุมัติจากสภาเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็เห็นเมนต์กันแบบนี้เยอะนะครับ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์มุมมองทองนะครับ เราไปดูกราฟที่สำคัญตัวอื่นๆกันก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์นะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ค่อยมี volume นะครับ ก็ sideway อยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมกันต่อไปนะครับ เมื่อวานปิดบวกนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากปัจจัยเดียวเลยนะครับ ก็ไม่พ้นตัวเลขนะครับ ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับ ที่เป็นทิศทางไปในเชิงบวกนะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับ ก็ออกมาที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น ตำแหน่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูคืนนี้กันครับ ว่าในส่วนของภาคการจ้างงานของสหรัฐจะแข็งแกร่งจริงหรือไม่นะครับ ก็คืนนี้มี nonfarm นั่นเองนะครับ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์นะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยก็คือคืนเอาการอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนแรกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวานเนี่ยปิดบวกนะครับ ก็ ตรงข้ามกับทองนั่นเองนะครับ ทองก็ปิดลบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ มีการเคลื่อนไหวอะไรรุนแรงมากนักนะครับ เมื่อวานจะออกไปในในโซนเชิงๆแบบว่าค่อยๆ sideway ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีแรงสวนกลับตรงข้ามมาเท่าไหร่นะครับ ภาพรวมของ Dollar Index นะครับ ยังอยู่ในแนวโน้มของ sideway down เหมือนเดิมต่อไปนะครับ จนกว่าจะมีปัจจัยนะครับ ดันให้ทะลุผ่านกรอบนี้ขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะมีปัจจัยทำให้ราคาเนี่ยลงมาแรงๆ แล้วก็ทะลุเกาะ ลงมาข้างล่างนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะตรงนี้เป็นกราฟรายวันนะครับ โอเคครับ ต่อไปค่าเงินบาทนะครับ ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของ วันนี้เหมือนกันเลยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเป็นวันหยุดนะครับ วันจักรีนะครับ ตลาดหุ้นตลาดการเงิน แล้วก็แบงค์นะครับ บ้านเราปิดทำการนะครับ player ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก offshore หรือนักลงทุนสถาบันจากต่างประเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งสภาพคล่องของค่าเงินบาทเมื่อวานเราแน่นอนว่าต้องต่ำแน่นอนนะครับ ก็คือว่า มีการซื้อหรือขายไม่กี่เหรียญนะครับ ก็ดันให้ในส่วนของบาทเนี่ยอ่อนค่าหรือแข็งค่าตามที่ รายใหญ่ต้องการได้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ บ้านเราเปิดแล้วนะครับ ในส่วนของแบงค์นะครับ ตลาดการเงินก็กลับมาทำงานปกตินะครับ แต่ว่าบาทก็อ่อนค่าขึ้นไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเช้านี้มีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไปจบอยู่แถวๆประมาณ สามสิ สี่จุดหกห้า นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไม่ได้นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยตอนนี้กรอบก็คือย้ายขึ้นมานะครับ เล่นกันอยู่แถวๆ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดเจ็ด นั่นเองนะครับ จริงๆตรงนี้ไม่ถึงนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับก็คืออาจจะมีการย่อลงมานะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ ถ้าแรงซื้อยังดีต่อนะครับ ผ่าน สามสิบสี่จุดเจ็ด ขึ้นไปได้ก็จะมี สามสิบสี่จุดแปด จุดแปดห้า ขึ้นไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของทองกันดีกว่านะครับ ก็ค่อนข้างเป็นไฮไลท์สุดของเราวันนี้แล้วนะครับ ขึ้นมาแบบน่ากลัวมากนะครับ นี้เป็นแท่งที่แบบว่าเขียวปี๊ดๆเลยนะครับ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาตอนประมาณ เจ็ดแปด โมงนะครับ ยังแกว่งเงียบๆอยู่แถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ต้นๆอยู่เลยนะครับ อยู่ดีๆก็มีแรงซื้อกระชากขึ้นมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปจนถึงเกือบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เลยนะครับ แต่ว่าแท่งนี้เนี่ยเกิดแรงขายค่อนข้างเยอะนะครับ มีนักเก็งกำไรหรือว่าผู้ผู้ลงทุนที่ซื้อทองตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มาดัก ปิด Take Profit กันแถวนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็กดให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็เกิดเป็นเสาอากาศหางยาวๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นดาบอัศวินกลมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เริ่มมีการย่อตัวลงมานะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม นะครับ แนวต้านเดิมของเรานะครับ จริงๆอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด โดยประมาณนะครับ ก็คือตรงกรอบสีส้มที่เราพูดกันไว้เมื่อวันสองวันก่อนตรงนี้นั่นเองนะครับก็ต้องมาจับตาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคืนนี้เนี่ย nonfarm จะส่งผลให้ราคามีการปรับตัวขึ้นหรือลงแรงๆกันอีกครั้งหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเดี๋ยวมาดู wave after shock กันของคืนนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าราคานะครับวันนี้ต้องมองเป็นสองมุมนะครับ ถ้าราคาวันนี้นะครับมีแรงซื้อดีต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีการปรับตัวย่อลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ โซนนี้จากโซนที่เคยเป็นแนวต้านนะครับ ให้มองว่าแนวรับแนวต้านเป็นแนวพาดผ่านนะครับ ก็คือเปลี่ยนหน้าที่จากแนวต้านนะครับ ตอนที่มันแกว่งอยู่ในกรอบสีส้มข้างล่างนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแนวรับนั่นเองอ่าตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นโซนแนวรับใหม่ของเรานะครับ แล้วก็มองว่าราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สำหรับนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรนะครับ ผู้กล้าของเราที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ ก็ตรงนี้สามารถเปิดสถานะเก็งกำไรได้นะครับ เปิดสถานะจับจังหวะซื้อตรงแถวแถวบริเวณโซนตรงนี้นะครับ ก็อาศัยแรงจากค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มอ่อนค่าในช่วงนี้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ ในส่วนของราคาทองแท่งเนี่ยผลักตัวขึ้นได้ค่อนข้างไม่ค่อยยากนักนะครับ แล้วก็ไปขายทำกำไรนะครับ แนวทำเงินของเรา หนึ่งพัน แนวไฮนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงโซนบริเวณนี้ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นโซน Take Profit นั่นเองนะครับส่วนแนวที่สองนะครับ อาจจะมี เนื่องจาก trend line นะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยบางคนอาจจะตีแล้วอาจจะติดอยู่แถวแถวโซนบริเวณตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ด้วยนะครับ ก็อาจจะมองว่าการที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เป็นการขึ้นแบบ ก่อนที่จะมีการปรับตัวลงแรงๆนะครับ ก็มองว่าตรงบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ขึ้นไปตรงนี้เกิด false break นะครับ แล้วอาจจะกลับลงมาเทรดในกรอบสีส้มตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าคืนนี้nonfarm ออกมาดีแล้วดันให้ทองลงด้วยแรงขายนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถ follow short ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ต้องรอดูนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีแรงขายแล้วก็ปรับตัวลงมาตรงนี้น่าขาย short นะครับสำหรับท่านใดที่มองลงนะครับ แนวทำกำไรนะครับสำหรับตรงบริเวณโซน สำหรับท่านที่ short นะครับ ก็อยู่ตรงบริเวณโซน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าขายดีต่อเนื่องนะครับ กบแท่งขึ้นได้เลยนะครับ สมมุติว่าเวอร์เวอร์ไว้เลยนะครับ ก็อาจจะมีอีกแนวหนึ่งที่ลึกๆ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ตรงแนวกรอบล่างนั่นเองนะครับ เสริมให้อีกแนวหนึ่งนะครับ แถมให้อีกอีกเคสหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือเคสสุดท้ายนะครับ นี้เป็นเคสที่ต้องรอค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ นานพอสมควรนะครับ ก็คือกลับมาซื้อกันตรงแถวแถว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ ตรงโซนตรงนี้ถ้ายังกลับลงมาและยืนได้นะครับ เราก็มองว่าตอนนี้เนี่ยราคามีการยกกรอบนะครับ จากกรอบสีส้มตรงบริเวณข้างล่างนี้นะครับ เราอาจจะจินตนาการขึ้นไปอีกเป็นเลเวลหนึ่งก็คืออาจจะมีการเทรดขึ้นมาเป็นกรอบสีเขียวบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือยกเลเวลขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นมุมมองนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามตอนภาคบ่ายกันอีกทีว่าถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ผมจะเขียนลงใน Line Official อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คืนนี้นะครับเนื่องจากมี Non-Farm นะครับ ก็อยากแนะนำนะครับท่านใดที่ เปิดสถานะวันนี้นะครับ ก็ควรพยายามที่จะปิดหนีข่าวให้ทันนะครับ ถ้าถูกทางก็โอเคครับเป็นแรงเสริมทำให้ได้กำไรมากขึ้น แต่ถ้าผิดทางนะครับ อย่าลืมต้องมีจุด cut loss หรือ stop loss นะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนทองคำของท่านด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ